ครับมาดูข้อ 3 ครับ ถ้านำตัวประกอบทุกจำนวนของ 1148 หารด้วย 7 ได้ลงตัวมารวมกันผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่ครับ ข้อนี้เราก็หา 1148 มาก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ 148 หารด้วย 7 ครับ 717 ครับ 7 6 42 ครับ 7 4 28 ครับ 2 ครับ 82 ครับ 2 ครับ 41 ครับ เราได้ว่า 1148 เนี่ย เท่ากับ 2 ยกกำลัง 2 คูณด้วย7ครับ คูณด้วย 41 ครับ ตัวประกอบของเขาเป็นอะไรได้บ้างครับ ตัวประกอบของเขานะครับ ขึ้นด้วย 7 นะครับ 7 ครับ คูณด้วย 1 ครับ 7 คูณด้วย 2 ครับ 7 คูณด้วย 4 ครับ 7 คูณด้วย 41 ครับ จากนั้นครับ โอ้ย จากนั้นครับ เป็นอะไรนะครับ 7 คูณด้วย 2 คูณด้วย 41 ครับ 7 คูณด้วย 4 คูณด้วย 41 ครับ แล้วก็เป็น 7 คูณด้วย หมดยังครับ 7 2 2 4 แล้วก็ 41 เนาะ7 41 7 2 7 2 41 7 4 41 โอเคครับ ครบแล้วครับ จากนั้นเอามาบวกกันครับ ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่ครับ 6 คูณ 41 ได้เท่าไหร่ครับ ได้ 246 ครับ ด้านนี้กลายเป็น 41 45 46 47 48 นะครับ มาบวกกันได้เป็น รวมกันทั้งหมดได้เป็น 7 คูณด้วย 294 ครับ 7 คูณด้วย 294 ครับ หารคูณลองคูณ 7 3 7 4 28 ครับ 9 7 6 3 6 4 6 5 ครับ 14 20 ครับ ตอบข้อ 2 ครับ ก็ได้ถูกต้องครับ จำนวนนับที่มากที่สุดซึ่งหารด้วย 67 และ 146 เหลือเศษ 1 แล้วก็เศษ 6 ตามลำดับคือ 6 ครับ หอนี่หอรมอนะครับ วิธีทำก็บอกเหลือเศษใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าเอา 67 ลบ 1 ครับ แล้วก็ 146 ลบ 2 ครับ 2 ตัวนี้มันต้องหาลงตัวนั่นก็เป็น 66 กับ 144 ครับ ถูกไหมครับ 2 ครับ 33 ครับ 7 12 ครับ 3 ครับ 31 ครับ 3 2 6 3 4 12 ครับ จะเห็นว่ามันหารต่อไม่ได้แสดงว่าหอรมอตัวนี้คือ 6 ครับงั้นข้อนี้ถูกครับ ตีระฆังใบที่ 1 ทุกๆ 2 นาที ใบที่ 2 ทุกๆ 5 นาที ใบที่ 3 ทุกๆ 9 นาทีครับ ตีพร้อมกันครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เวลา 8.31 จะตีพร้อมกันครั้งที่ 8 เวลาเท่าใดนะครับ ก็ครนอยู่แล้วครับข้อนี้ทำจนชินครับ 2 5 9 ครับ ครนคือเท่าไหร่ครับ 90 ครับ ครนเป็น 90 ก็แปลว่า ครนเป็น 90 นะครับ ถามว่าตีครั้งที่ 8 ใช่ไหมครับ ตีครั้งที่ 8 ก็แสดงว่าต้องตีอีก 7 ครั้งถูกไหมครับ ตีอีก 7 ครั้งก็คูณด้วย 7 ครับ 9 7 63 ครับ 630 นาที หรือเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับ 10 ชั่วโมง 30 นาทีนะครับ ถูกไหมครับ ทันเนอะ 10 ชั่วโมง 30 นาทีครับ มาบวกกับของเดิมคือ8โมง31 นาทีครับ ลงท้ายด้วย 1 ครับ ลงท้ายกัน1 นาที งั้นตอบข้อนี้ครับ ไม่ต้องคิดแล้วครับ เครียดคิด จบครับ